มากัน แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับ นี่ โลโก้แบบนี้นะครับ มาอีกแล้วนะ Plaid Plaid เป็นรูปคนถือลูกบาส Qiaodan Plaid Plaid อะไร Plaid อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับส่งตรงมาจากเมืองจีนเลยนะครับขอบคุณทางเฉียวตันด้วยจากประเทศจีนส่งมาให้นะครับก็รีวิวไปหลายคู่แล้วนะแบรนด์นี้นะครับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่ผมว่าคุ้มที่สุดละณณเวลานี้ในปีนี้นะเฉียวตันวิน สาม ที อาร์ นะครับ เราก็จัดรองเท้ารีวิวรัวๆไปเลยนะต่ำกว่า สองพัน บาทให้เพื่อนๆได้ฟังกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ในมือผมนี่คือเฉียวตัน Plaid นะครับ เฉียวตัน ที จี Plaid <laughs> ขอโทษทีขอโทษที ที จี Plaid ก่อนหน้านี้เรามี ที จี หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหม อ่าแล้วเขาก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับชื่อ ที จี Plaid นะครับโอ้พัดลมแรงเหลือเกินขออภัยนะครับเพื่อนๆครับ นี่มาดูหน้าค่าตาของเขากัน มาหมุนตัวให้ดูเอาเอาข้างนี้ดีกว่า ให้เพื่อนๆดู วันนี้เราใส่เสื้อดำด้วยทำให้เพื่อนๆได้เห็นรองเท้าชัดเจนมากๆนะครับ นี่คือเฉียวตัน ที จี Plaid นะครับสีขาวล้วนเลย เป็นไงฮะ พร้อมเลอะไหม สีขาวมาแบบนี้ พร้อมเลอะแน่นอน และตอนนี้ฝนยังไม่หยุดด้วยคือยังไม่หมดฝนไง อ่าเตรียมตัวนะครับ เละแน่นอนนะฮะ หมุนตัวนะครับสีขาวล้วนเลยนะครับ สีขาวล้วนๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาค่อยๆไล่นะดูกันดีกว่าครับ กลิ่นก็มาจากเมืองจีนนี่แหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดึงแกนกระดาษที่ดันโครงข้างในออกก่อน คือ นี่ซ้อนมาถึง insole เลยอะ มาถอดแบบนี้ปุ๊บก็เอา insole ออกมาด้วย insole ถอดได้นะครับเรียบร้อยครับ เพราะว่ามันซ้อนมาถึง insole ด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับนิดนึงให้มันดูโอ้โปร่งนะเนี่ยใช้ได้เลย เอาละ โฟม มีกังฟูโปรแน่นอนนะครับ โฟมมีสองชั้นเพื่อนๆครับชั้นบนเนี่ยกังฟูโปรชั้นนี้นะเขียนตรงนี้ชัดเจนนี่นะครับส่วนชั้นล่างเนี่ย เอ่อเป็นโฟมผมว่าเป็นโฟมอีกชนิดหนึ่งที่มันน่าจะ น่าจะ ทนทานหน่อยแล้วก็โฟม ลักษณะแบบนี้น่าจะน่าจะแน่นกว่าชั้นบนที่นุ่มนะครับกังฟูโปรนี่กดเข้าไปนี่สัมผัสได้ชัดเลยนะนุ่มนะชั้นล่างนี่กดแล้วรู้สึกแน่นกว่านะครับ มีแผ่นด้วยนะ แต่แผ่นมันแปลกๆอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ แผ่นน่าจะเป็นแผ่นคาร์บอนครับ แต่มันให้มาไม่เต็มอ่ะ ให้มาเป็นแท่งๆ เหมือนอะไร ให้มาเป็นเส้นๆเลย มีแผ่นนี่นะ ตรงนี้เป็นแผ่น แผ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโฟม สีขาวๆเส้นเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้เป็นโฟม แล้วก็แผ่น แล้วก็โฟม แล้วก็แผ่นไล่ไป แล้วก็เว้าด้านนอกแบบนี้ด้วย เออ ดีไซน์เหมือนอะไรนะ เดากัน เดากัน ด้านข้างตรงนี้นะ แสดงให้เห็นว่ามันมีแผ่นยื่นออกมาถึงด้านนอกนะครับ เป็นปีกออกมานะครับ โชว์ให้เห็นว่ามันมีแผ่นอยู่ด้วยนะ ก็ดีนะรองเท้าสีขาวจะได้เห็นชัดๆ upper upper จับเนื้อผ้าแล้วเนี่ย จับเนื้อผ้าแล้วเนี่ย ดูสวยงามดีนะครับ จริงๆตรงนี้มันมีริ้วมีเส้นสายของลวดลายนะ แต่ผมซื้อสีขาวมา ผมสั่งสีขาวมา เพราะว่าผมเห็นสีอื่นแล้ว ดูแล้วมันแบบ มันสีมันไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นแบบความชอบส่วนตัวนะ คือพอเราดูสีขาวแบบนี้แล้วมันแบบ เออ มันไม่มีลายเยอะดีอะลายมันน้อย <coughs> ขอโทษครับ ตรงนี้มันเป็นพลาสติกเป็นลายนะครับ แล้วก็มีเขียน Plaid นี่ Plaid ที จี Plaid นะครับ ที จี Plaid แต่จำได้ว่าชื่อ ที จี เขาใช้คำว่า Lely นะ L E L I เนี่ย L E L I Lely Plaid นะครับ มีแผ่นด้วยนะ อ่า ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบางนะครับ บุรอบข้อเท้าตรงนี้ แล้วตรงรอบข้อเท้าตรงนี้มันเป็นหนังกลับนะ เนื้องานจะคนละชนิดกัน ตรงนี้เป็น เป็นผ้า Engineer น่าจะเป็นผ้าเมชนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นหนังกลับนะ จับเนื้อสัมผัสแล้วไม่เหมือนกันนะ โฟมอ่ะสองชนิดเนอะ โอเค เรามาดูเอาโซบ้าง โอ้โห เอาโซนี่มาเป็นยางแบบหนานะ ด้านหน้านี่มาเต็ม ท้ายนี่ก็เต็มนะครับ มีเว้าตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ตัด midsole ตรงนี้ออกด้วยนะครับ ทำน้ำหนักได้ดีแน่ๆ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักกันดู ว่าเจ้าคู่นี้เนี่ย Plaid ที จี เนี่ยจะหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไอ้ ที จี Plaid ขอโทษ ที จี Plaid เอ๊ะ ถ่านหมดหรือเปล่าเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ผมก็ลืมดู โอ้ น่าจะถ่านหมด อ่ะตายละถ่านหมด ไม่เป็นไรครับ เก็บน้ำหนักเอาไว้ก่อน แต่จาก สัมผัสด้วยมือแล้วคิดว่าน่าจะ อืม ผมว่าสองร้อยกลางๆมีอยู่นะ เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกที ถ่านหมดซะได้นะครับ เนี่ยนี่นี่นี่ตรงเชือกเชือกเชือก เชือกเป็นแบบ เป็นผ้าถักคือมันเป็นเส้นไล่มานะแต่พอตรงบริเวณปลายเนี่ยมันมีการขึ้นรูปที่แตกต่างกันก็จะเป็นรูปโค้งๆนะครับเป็นบล็อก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 เหมือนโซ่อะ โซ่จักรยานนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยในเรื่องของ การ มัดแล้วก็การคลายตัวของเชือกมันอาจจะยากขึ้นนะ อ่ะลองสวมกันดีกว่านะว่า ที จี Plaid คู่นี้นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าผมใส่ สิบ ยู เอส นะครับ สิบ ยู เอส สี่สิบสี่ อี ยู อาร์ สองแปดศูนย์ นะ Made in China ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์จีนนะก็ต้อง Made in China สิใช่ไหม อ๋อตรงนี้มันมีเขียน หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยเพื่อนๆนี่นี่ หนึ่งจุดศูนย์ นะ หนึ่งจุดศูนย์ อาจจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็เติม plate เข้ามาครับ หนึ่งจุดศูนย์ ก็เป็นรองเท้าที่ผมว่า support ดีนะ นะในราคาประมาณนั้นน่ะแต่ support ดีทีเดียวนะครับอ่ะสวมเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนนะครับเท้าผมยาวจริง ยี่สิบหก โอเค เหลือบวก หนึ่งจุดห้า เซนก็เหลือประมาณนี้แหละมาตรฐานเลยผมว่าเฉียวตันเป็นแบรนด์ ขนาด sizing ของเขาเนี่ยดูจะมาตรฐานแล้วก็ใกล้เคียงกับ พวกแบรนด์ทางยุโรปญี่ปุ่นอะไรพวกนี้จะใกล้ๆกันแล้วนะครับ เป็นแบรนด์จีนที่ใกล้เคียงอ่ะก็ดีทำให้เราแบบ เลือกไซส์ได้ง่ายขึ้นนะผมก็จะได้ไม่งงไซส์เพราะถ้าไปเลือก สี่สี่ อี ยู อาร์ อย่างอีกอีกแบรนด์นึงเนี่ยใหญ่เลยเรือเลยอ่ะเรายืนขึ้นมาโอ้โห ว้าว นี่มันได้ ได้ feeling ของตัว ที จี หนึ่งจุดศูนย์ มาเลยนะ เออคู่นี้ผมได้ feeling ของ ที จี หนึ่งจุดศูนย์ มาเลยอะ ความนุ่มนะครับสัมผัส feeling ตอนที่เรายืนแล้วเรากดเท้าลงไปเนี่ยเราสัมผัสได้ถึง ถึงโฟมที่ มันนุ่ม นุ่มเลยนะ แต่มั่นคงดีนี่ตอนนี้ ยืนกระต่ายขาเดียวนะครับด้วยเท้าขวา สบายๆไม่รู้สึกเกร็งข้อเท้าอะไรมากมายนักนะครับ แพลตฟอร์มดูกว้างดีนะครับยืนได้เต็มๆนะแม้ว่า โอเคข้างเท้าด้านนอกที่เว้าออกจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยลองเอียงขามาทางด้านขวามือซิ เอียงขาขวาที่ใส่ข้างเดียวอยู่ผมเอียงมาทางขวานะฮะ ไม่รู้สึก นะครับยังมั่นคงดีอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนวิ่งต้องว่ากันอีกทีนะ แต่ feeling โฟมนี่ใช้ได้นะผมว่า มีความนุ่มแน่นดีครับ มันเป็นรองเท้าถ้า segment นี้ก็จะถ้าเป็นแบรนด์ แบรนด์ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปนะ เนี่ยด้วยสเปคแบบนี้มีแผ่นคาร์บอนเนี่ยมันก็จะประมาณสัก น่าจะ ห้าพัน กลางๆได้บาง หกพัน เป็นบางคู่นะครับ แต่คู่นี้ผมได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตดูอีกนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ คู่นี้อ๋อคู่นี้เฉียวตันส่งมานะเดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ จำราคาไม่ได้แต่เขาส่งมาให้ คือเขาส่งมาให้ผมไม่ได้ดูราคา เดี๋ยวขอดูราคานิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ แต่บอกเลยว่า ถ้าใครที่เนี่ยเท่าที่ลองนะ คือลอง ที จี วัน แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน มัน หนักแล้วก็ ตอบสนองไม่ค่อยเยอะ ผมว่าคู่นี้เนี่ย คู่นี้ใช้ได้ใช้ได้ เจอแล้วเจอแล้วเจอราคาแล้วเดี๋ยวดูราคาให้ก่อน ที จี Plaid นะครับ เป็น cushion carbon plate นะ Running Shoe นะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อืม ไม่ถึง สองพัน เหมือนกันนะ อ่า ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพื่อนๆ เออ เสียดายนะ เพิ่งทำคลิป สองพัน ไปเสียดายนะ ถ้าคู่นี้มาด้วยนี่น่าจะแจ่มเลย เพราะ feeling ดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปดีนะเนี่ย อืม ใช้ได้เลยนะ โอเค แจ๋วครับ เดี๋ยวต้องไปลอง ลองแบบจริงจังนะ น่าสนใจ พันแปดร้อย เองด้วยนะ เออ สีขาวคู่นี้ก็สวยใช้ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ติดเรื่องน้ำหนักของเพื่อนๆไปนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ติดเรื่องสเปคอะไรต่างๆไว้ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ทีเดียวตอน รีวิวเต็มๆกับรองเท้าคู่นี้นะครับ เฉียวตัน ที จี Plaid รองเท้าโฟมสองชั้นมีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ หมุนตัวให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค ถ้าใครสนใจก็ ผม ปักเอาไว้ให้นะ มีลิงก์นะครับ มีลิงก์ใต้คลิปก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ โอเคครับ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มารีวิวกันเต็มๆก็แล้วกันกับคู่นี้เฉียวตัน ที จี Plaid ครับ